ต้องส่งผ้า อีเอ้ย จักเห็ดหยัง แม่เทนเห็นเห็ดแล้ว มา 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 หาเบิ่งดีๆ พี่น้องป้องปายยังบ่ได้เมือเด้ เมือก่อนหกคน อ๋อ อลังการ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง เปิดขึ้นสิ นี่ไง กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์
ตุ่มหักออกเลย
เป็นเห็ดหยัง
เห็ดที่เหลือจะเอื้อจะไปเอา
เอาว่าไข่มันนี่
จังหวะไปกินเบิ่ง
ผู้ว่างามเอื้อย
งามอันนี้
หวานไหมคุณอา ดีๆ ไข่นี่อันนี้ ยังสิบ่แม่นของมันแหละ
แม่นโพดเลย
มันกำลัง
น่ะนี่ เป็นฝูงอยู่ บ่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยวเลยที่มา <coughs> ตาดำ ตาดำ อ๋อ บักดำ อ๋อ ดำเขาเอาอันนี้ปกไว้บ่
สองดอก
เออ
สองดอก ไอ้ดำเจียม
บ่ได้ปกแน่ แต่มันหลุด
พี่น้องกดไลค์กดแชร์ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไป เห็ดระโงกเด้เอ้ย เห็ดระโงกเหลืองเอ้ย นี่นะ
ดอกนี่ มันคือบ่เป็นภูเนาะ
กูถ่ายมาแต่เฮิงนะฮะ ก็ได้ 2 นาทีเองดิ
โอ้ย
อ๋อ กดไลค์กดแชร์ บ่เสียเที่ยว บ่เสีย แม่
อันนี้
เห็นอยู่แม่ กูก็ โอ้ย หน้าดำ ดำ มึงดูเขาเก็บไปนะ น่ะ น่ะนี่ สีเหลือง
ค่อยๆ ค่อย
ฮอยเขาเหยียบปีน เขาปีนเข้าไปอยู่เยอะเอ้ย เนาะ
เขาบ่เห็นดอก
มันออกหลายมื้อแล้วบ่จ๊ะ จนหนาว ดู ทุกคนดู
เขาบุกใหญ่เลยวะ
เบิ่งต่อพี่น้อง อีเอื้อย ผาห้วยเนาะ บ่อนเฮาเก็บนะ
ห้วยข้ามไปนี่
ป๊าด ตัวมึง สามจะอลังการกูว่า เหมือนบ่มีคนฮู้เลยว่ามันออกนะ จักดอก ใส่เบิ่ง บ่ได้เห็นมันง่ายๆ เด้อ มันบังพุ่มไม้ ป๊า
ตัวอันบานนะ
โอ้ ป๊า อ้า เยี่ยมา พากันมานั่งอยู่พี้
แม่เฮ็ดให้กู
เอาอันนั้นเอาออก เอาไม้ออก เอากระต่าไปตั้งพี้ กระต่ามาตั้งนี่เอื้อย เอาอันนั้นออกก่อนดามทางหน้ามึงนี่ เออ
ยังอ่ะ เห็นดอกนี้แล้ว
อ๋อ เอื้อย มึงจะเฝ้าเห็นมันแตกเลยเอื้อย
เอื้อยเบาๆ
อ้า
มาแล้ว
มาแล้วเจ้าเอ๋ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง
แม่ยายชวนน่ะบ่เห็นนำเขาดอก
มัวแต่ว่าโทรศัพท์
มาจิ้มอันนี้อาจารย์
เห็ดระโงกเหลืองนั่น
เริ่มบ่เอาตีนมันบ่ เอาจะมางัดเดี๋ยวจะงัด จะงัด
อ๋อ
บ่แตก
โคตรของโคตร
ทำหัวคน
เอาลงไปเต็มจ่าเลย
ตัวนี้เฮ็ดจั่งใด ผู้นามันจะบ่หักบ่ หักออกบ่
หัก หัก
อ้าย
ไปเบิ่งขนาดนี้ก่อน
เสียมอยู่นำเจ้าบ่
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง เออ เออ โอ๊ย น้ำ ไปหาเบิ่งแถวนั้นนะเอื้อย บ่อนมันเป็นไข่นะเอื้อย นั่นเห็นบ่ ไข่บักใหญ่นี่ มาเปิดสิ
มีดก็บ่ได้เอามาอยู่กระสอบ
อลังการมากเลยทุกคน <coughs> เห็ดเผิ้งเยอะมาเอา เยอะ สองดอก โอ้ บักงามๆ หนึ่ง
สาม คุณอาไข่
ใช่ อ๋อ โธ่เนาะ คักขนาดเลย
เพิ่ง
เนาะ บ่อนเฮาเก็บนะ
จะวางได้แล้ว
บ่อยากคือสภาพมันเด้ ความหวยไปนี่ กูหลงแล้วหม่องใดนี่กู แม่งเพชรเอาเบิดหรือยังวะ ส่ำนี้ก็คุ้มแล้วนะเนาะพี่น้อง ถ่ายส่งไปอ่างมาโลด
น่ะ คุณน้ำจะขาวเลยนะ
ฮะ
มันจะขาว
เหลืองเนาะ
โอ้ย อาณาจักร
เต็มหัวเลย กำลังมีแต่ไข่ขาว
ไม่ใช่
มีฮอดได้เพาะ มีแต่จะโพดอยู่
อีแม่ไปใส่อะไร
ไม่รู้
แม่ มาพี่แม่ อีแม่มาเบิ่งดู แม่ยังบ่ได้ฮู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย ว่าลูกได้เห็ดนี่ เห็ดอีหยังอันเหลืองๆ น่ะ ย่างไปเบิ่งดูฮะ โงกเหลืองบ่
โงกเหลือง
เออ โอ้ย แม่นอีหลี เก็บแม่ดำ
ดอนเทิงบ่ใช่ได้ดอกใหญ่
ดอนตัวนั้นแหละ ขอบคุณเจ้าที่ ที่ให้หมานๆ แก่ลูกหลาน ก่อนสิเข้าป่าเฮามา เฮาก็ขอให้มันหมานเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเอ้ยวะ เรามาหาเห็ดระโงกก็ขอให้ได้เห็ดระโงก ขวมห้องมา แต่ว่า เห็ดหยังวะนี่ เห็ดเผิ้งนี่นะนี่ โอ้ สะคอนเห็ดนี่มันก็ปวดอีกแล้วนี่ โอ้ย เละแล้ว เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นอีกนะ เอากระต่ายเด้ เมื่อกี้เฮาขวมไปพุ้น หลง ไป เออ เก็บ เก็บ
โอ้ มันจะเฒ่า เฒ่าแล้ว
ฟ้าฮ้องโยน ไข่มันบ่
กิน กิน
พี่น้อง เฮาสิพาข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง บาดนี้ บ่อนที่มันหลายๆ นะ บ่อนที่พวกเฮาเห็นหลายๆ ค่ะ รับรองว่า ต้องมีหลายแน่นอน ดำ เอากระต่ามาดำ จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีก <coughs> มันเคยออก มันก็เลยออก แม่ แม่ลงมาเด้อ ลงมาพี้ ความห้วยปะ บรรยากาศดีขนาดเนาะพี่น้อง มาแต่หาหน่อไม้แล้วมาหาเห็ดต่อได้เด้นี่นะ ถ้าบ่ได้มาน่ะก็สิคิดนำ บ่แล้ว เดี๋ยวสิได้มาอีกมื้อใหม่ แคทบักคายเมือ แม่ต้ากับลูกเมือ ซุยบักจายเมือ เขาบ่ปวด นี่เด้นี่ ก็ถือว่าคุ้มเติบพี่น้องเอ้ย เฮาสิขวมไปฝั่งหั้นพี่น้อง บ่อนที่มันหลายๆ บ่อนเฮาไปเก็บตอนนั้นนะ ใช่ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามและเบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า